สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาส่งอัปเดตประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ เป็นคุกกี้เพิ่มมาใหม่นะ เป็นคุกกี้พาเฟ่นะครับ skill ของน้องพาเฟ่นะครับจะจับไมโครโฟนร้องเพลงนะครับด้วยความจริงใจนะ บทเพลงสุดซาบซึ้งนะครับจะค่อยๆฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับกับของเพื่อนรอบๆนะครับทั้งหมดนะ แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับของเพื่อนทั้งหมดนะครับ แล้วช่วยลด debuff นะครับให้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ โอ้โห สาย support มาแล้วเพื่อนๆ <laughs> เกมนี้ชอบทำสาย support นะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่าง skill กันนะครับ
파르페라포! 달콤달콤 토핑! 파르페 맛 쿠키예요. 뿅! 싱어송라이터라고 불러주세요. 이 노래를 들어주세요.
โอเคครับ เพื่อนๆก็มาพูดถึง skill ของน้องพาเฟ่กันดีกว่านะครับ นี่ครับตีธรรมดานะครับ เหมือนจะปล่อยเป็นเสียงเพลงนะ แล้วก็มันจะเพิ่มนี่ครับ นี่ครับ เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะ แล้วก็ลด debuff ให้แก่ทีมนะครับ นี่ครับ <laughs> สามอย่างนะ
함께 불러요. 세상에서 제일 달콤한 토핑만큼 여러분을 사랑해요. Cookie Run Kingdom.
มาสรุปท้ายคลิปกันนะครับ น้องบอกว่านะครับท็อปปิ้งนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นนะ เมื่อเอาน้องนะครับมาลงทีมนะ พอน้องนะครับเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ลด debuff นะครับ ผมว่าเป็น support ที่โหดใช้ได้อยู่นะ ใครดองเพชรไว้พรุ่งนี้ก็เตรียมสุ่มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ